สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโอ๊ตยูนิคอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามารับชมรีวิวตัว HONDA JAZZ 1.5 S เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2018 เครื่องยนต์ 1.5 S นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ตีตลาดของ Honda เลยก็ว่าได้พี่นะ ตอนนี้นะ 1.5 นะ ในตัว HONDA JAZZ ตัวนี้ครับ เป็นตัว GK ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกตัว GK เลยโฉมหน้าเขาจะเป็นตัว V อย่างนี้เลยนะครับ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู 7 ที่นั่ง นับว่าเป็น 7 ที่นั่งนะเพราะมันนั่งได้ 7 คนอยู่แล้วจดทะเบียนมา 7 ที่นั่งนะพี่นะ เป็นเกียร์ธรรมดา แตกต่างจากเกียร์ออโต้ก็คือเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นตัว CVT จะเป็นเกียร์ CVT แทบทั้งหมดเลย แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา คือคาดว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ Honda ที่จะมีเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแล้วครับพี่ เกียร์ธรรมดาตัวนี้ 5 สปีดนะครับ เครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตรแคมเดียว คือ Single Overhead Camshaft นะครับ เป็น iVTEC เหมือนกัน รอบต่ำประหยัด รอบกลางอัตราเร่งดี รอบปลายแรงด้วยนะครับ มันทำมารองรับนะครับ รถใช้ในเมืองออกต่างจังหวัดได้หมด เพราะเครื่องยนต์มัน 1.5 ลิตรเลยนะครับ ตัวถังสีขาว 5 ประตูนะครับ มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว นับว่าเป็นรถซิ่งแห่งชาติเลยก็ว่าได้ขวัญใจวัยรุ่นณปัจจุบันเลยนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงมากนะครับ จับต้องได้เป็นแบรนด์ Honda อะไรคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ มาเริ่มกันที่ตั้งแต่โฉมหน้าก่อนเลยครับพี่ เอาเป็นไฟก่อนแล้วกันออกแบบใหม่ แตกต่างจากตัว GE แตกต่างจากตัว GE นะครับ ก็คือเป็นตัวเก่าของเขาเป็น HONDA JAZZ นะ อยู่ประมาณปี 34 อะไรประมาณนั้นในตัวนี้เป็นเนอร์เชนมาเลยพี่ ก็คือออกแบบใหม่หมดครับข้างหน้าเนี่ยออกแบบใหม่หมดทั้งไฟกระจังหน้ากันชนล่าง ตัวถังด้วยก็ว่าได้ ตัวถังด้วยเลยก็ว่าได้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ดูแบบทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนเพราะมันเป็นตัว S กระจังหน้าเนี่ยโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ ตา Honda ชัดๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้เลย กันชนล่างเนี่ยตัว S เนี่ยจะแตกต่างจากตัว V นะครับ ด้วยไฟตัดหมอกเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ จะเป็นสีดำธรรมดา แต่มีช่องให้ครับพี่สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัว S นะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่กระจก จะอยู่ตรงแก้มนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวธรรมดาแหละพี่ตัวโลนะ แต่ว่า ด้วยราคาแหละ มันก็ไม่แพงมาก เอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งพี่กระจกตรงนี้ กระจกตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้เลยพี่ รุ่นอื่นไม่มีนะ ที่เป็นของ Honda จะมีแค่เฉพาะ HONDA JAZZ เป็นเสน่ห์ของเขาเลยพี่ มองจากด้านในเนี่ยทะลุข้างๆมีทัศนวิสัยเพิ่มเติมเข้ามานิดนึงชิ้นหนึ่งนะครับ กระจกสีดำสีขาวตัดกันนะครับ ประตู ก็จะออกแบบมีเส้นสายอย่างนี้เลยครับ เส้นสายตัวนี้ทำให้ดูรถตัวเพรียวลมขึ้นทำให้ดูรถเพรียวลมขึ้นนะครับ ไล่อากาศออกตูดไปเลย มาถึงไฟท้ายนะครับ ยาวจากด้านบนลงข้างล่าง มองข้างหลังมาดูมีมิติดี ดูใหญ่ๆนะครับกันชนล่างก็ไม่มีไฟทับทิมมาให้ เรียวๆยาวๆอย่างนี้เลยครับ ให้ตัวรถดูกว้างขวางขึ้นนะครับ โลโก้แจ๊สใหญ่ๆชัดๆHonda ติดตรงฝาท้าย iVTEC ครับ โลโก้ iVTEC บ่งบอกเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ VTEC อะไรพวกนี้แล้ว ซ้ายขวาเหมือนกัน คันนี้จะมาพร้อมกับ ล้อ ลายยอดนิยมเลยนะครับ TE 37 สีน้ำตาลไหมภาษาชาวบ้านภาษาวัยรุ่นน้ำตาลไหมนะครับ6ก้านเอกลักษณ์ของเขา TE 37ยอดนิยมตลอดกาลขนาดล้อเนี่ย15 นิ้ว 15 นิ้วหน้าหลังเท่ากันครับยางเท่ากันเลย 195 55 15 นะครับยางไซส์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับการใช้งานอยู่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าของใหม่ซื้อไปเนี่ยแทบไม่ต้องโหลดเลยทรงมันสวยอยู่แล้วพี่ทรงมันสวยอยู่แล้วนอกจากว่าต้องการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับด้านข้างด้านนอกจะประมาณนี้ ตัวถัง5ประตูกว้างขวางกันเลยทีเดียวเชียว กุญแจเป็นรีโมทนะครับ Honda ให้เป็นกุญแจรีโมทถึงจะเป็นตัว S เกียร์ธรรมดาก็ตามแต่ Honda ให้มาเป็นรีโมทครับพี่ มาต่อกันที่ด้านในนะครับพี่ ลงมานั่งแล้วเนี่ยกระชับ นะครับ ถึงจะดูเป็นรถ5ประตูนะแต่ Honda ออกแบบมาให้ดูกว้างมากภายในนี้กว้างมากนะพี่ไม่ใช่แคบๆนะครับ Honda เขาให้มาเยอะ ตัวรถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสตาร์ทด้วยกุญแจผมสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่ามันร้อน นี่เชียงเดียวติดเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดถึงจะเป็นตัว S ไม่ใช่มือหมุนนะพี่ไม่ใช่มือหมุนมันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วตอนนี้นะครับกระจกไฟฟ้า4บาน ด้านขวาด้านคนขับเนี่ยจะเป็นออโต้นะครับขึ้นลงออโต้ กระจกมองข้างเนี่ย ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าหมด ทั้งสองข้าง เบาะปรับขึ้นลง ก็คือปรับสูงต่ำได้ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้ครับพี่ตัวนี้ตัว S เนี่ยจะไม่มีพักแขน จะไม่มีพักแขนเพราะเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับถ้าพักไปเนี่ย เดี๋ยวลืมเข้าเกียร์ <laughs> มาดูที่พวกเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็น บลูทูธได้ DVD MP3 วิทยุเนี่ยเปิดเพลงฟังก่อน ลั่นๆอยู่นะ ดังๆอยู่นะครับ สีดำ พี่มองนี้แล้วกันกระจกตรงเนี้ย มันเพิ่มทัศนวิสัยจริงๆมันเพิ่มทัศนวิสัยตรงข้างๆจริงๆนะครับ5ประตูด้านหลัง ตัวเบาะเนี่ยจะเป็น2สีตัวเบาะ2สีก่อนตัวเบาะเนี่ยเป็น2สีอย่างนี้เลย AIRBAG เนี่ยมี2ข้างอยู่แล้วปกติที่เขาให้มานะครับจากทางโรงงานนะครับ มีตัวเขาเรียกอะไรนะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือชาร์จอะไรได้นะครับระบบแอร์เนี่ยเป็นมือหมุน มี AC ให้กดนะครับ มีช่องเก็บของช่องแอร์เนี่ยด้านหน้าเนี่ย1 2 3 4 5 6เฮ้ย5นี่1 2 3 4 5 6 6 ช่อง ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่เพราะรถมันใหม่มากตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงเลยแล้วกันพี่รถปี 2018 มือเดียวป้ายแดงเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์แล้วเกียร์ชิดมากเกียร์นิ่มมากพี่เกียร์ชิดมากคลัตช์นิ่มมากจากโรงงานนะครับ ผมเคยขับนะครับเคยทดลองขับแล้วด้วยคันนี้นะครับรถใช้งานดีเลยขับสนุกมากเครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ธรรมดา ประหยัดน้ำมันเผลอๆเนี่ยถ้าคน ชินรถหน่อยนะครับขับทุกวันทุกวันจนรู้รอบรถจังหวะเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับประหยัดกว่าตัวเกียร์ออโต้อีก ประหยัดกว่าตัวเกียร์ออโต้แน่นอนเพราะเราเนี่ยสามารถที่จะลากรอบได้นะครับขับเร็วได้ในย่านความเร็วประมาณ104 105 106อันนี้ไม่สนับสนุนให้ขับเร็วนะแต่ว่า คือมันเค้นได้เยอะกว่าตัวเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ย ค่อนข้างจะ กินน้ำมันหน่อยในช่วงต้นสมมุติว่าเราต้องการอัตราเร่งช่วงต้นแบบเหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะครับค่อนข้างจะหน่วงแล้วกินน้ำมันแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย เค้นได้เยอะกว่าประหยัดกว่า ความเร็วปลายก็พอๆกันแต่ว่า มันถูกทำมาให้ รองรับกับพวกวัยรุ่นขาซิ่งนิดนึงอะพี่ เนี่ย เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มนะครับประมาณนี้ครับพี่กับสำหรับภายในลืมบอกนิดนึงฟิล์มเนี่ยเขียวใสลามิน่า แค่นั้นเลยวัยรุ่นชอบเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันกับเครื่องยนต์ก็มาชมกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับผม ด้านหน้า เปิดฝาโปรให้ดูนะครับขาวๆใสๆห้องเครื่องเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับตัวนี้มีแค่ล้อนะครับที่เปลี่ยนเป็นการตกแต่งมาให้แต่เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเดิมๆนะครับ ตัวเครื่อง 1.5 ลิตร รหัสเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น L15Z นะครับพี่ L15Z 1.5 ลิตร iVTEC นะครับตรงนี้ฝาชัดเจนมาก Honda iVTEC รถตัวนี้เนี่ยมีระบบ ABS มาให้ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาตัวโล นะครับก็ขาวๆใสๆเหมือนเดิมพี่ เม็ดสีนะครับมาร์กสีหัวน็อต พวกซิลิโคนตัวถังเม็ดอาร์คเดิมๆหมดพี่ไม่เคยขยับแน่นอนพอรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 40,000 กว่าเดี๋ยวให้น้องเขาตัดไปให้ดูแล้วกันเลขไมล์อยู่ประมาณ 40,000 กว่าฝากระโปรงเดิมๆพี่บาร์โค้ดยังอยู่เลยนะ มอกองอยู่นะครับฝาโปรงนี่จิกลงเลยพี่ตึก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 นี่นิ่มๆครับเป็นซิลิโคนเดิมโรงงาน คันนี้รถปี 2018 นะพี่นะ Honda Jazz 1.5 S iVTEC เกียร์ธรรมดาปี 2018 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ราคานี้ราคาสุดท้ายมือเดียวป้ายแดงจริงๆนะครับจดทะเบียนเนี่ยเพิ่งจะจดด้วยซ้ำนะพี่นะ ก็ขอฝากที่อยู่เต็นท์ไว้หน่อยนะครับเต็นท์ เต็นท์ผมตั้งอยู่ ถนนร่มเกล้านะครับซอย 21/9 นะครับ เส้นมีนบุรีลาดกระบังเลยพี่เส้นมีนบุรีลาดกระบังซอย 21/9 อยู่ติดถนนใหญ่นะครับฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 0859222233 นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ Unicorn 2 Car อันนี้เลยนะครับ w w w นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่จะให้ลูกค้าเข้าไปดูรายละเอียดรถยนต์ที่ผมมีอยู่ในทั้งเต็นท์เลยนะครับ www.unicorn2car.com เราก็จะมีพวก Line แอดนะครับช่องทางวันทูคา ตลาดรถอะไรพวกนี้ครับขายดงขายดีผมมีหมดทุกอย่างเลยลองเข้าไปหาข้อมูลกันดูนะครับพี่ตัวรถคันนี้ นะครับ 1.5S เกียร์ธรรมดานะครับพี่ปี 2018 นะเป็นตัว ไม่ได้เช็ดแล้วละกันมีล้อชุดหนึ่งรถตัวถังสีขาวรถปี 2018 คันนี้ราคา 489,000 นะครับ ง่ายๆว่าคุ้มค่าคุ้มเงินเกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันแน่นอนเหมาะทั้งทางไกลและในเมืองนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลโอ๊ตยูนิคอนนะครับกับเจ้า Honda Jazz คันนี้กราบขอลากันไปก่อน ถ้ามีคันใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมเข้ามารีวิวให้ฟังอีกพี่ผมชอบรถซิ่งนะเดี๋ยวเจอกันกับสับรถซิ่งพี่สวัสดีครับ